อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube วันนี้ครับ นี่ครับ เจ้ามือเลี้ยงครับ นะครับ เฮ็ดสีรถแล้วมา
ไม่ใช่ประกอบรถ
แม่นครับ กินหมูกระทะครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับผม ดูใน
อย่าไปยั่วคนดูนะครับ คนที่ดูอยู่อย่าดูตอนกลางคืนนะครับน้องๆหนู เดี๋ยวหิวกินข้าวให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาดู
นะครับ ข้อยสิบ่ได้กินข้าวเด้อบาดนี้ <chuckles>
อร่อย
ครับ นี่ก็ยังหิวครับหิวข้าว หิวแรงครับ
ถ่ายหยุดถ่ายหยุดสิถ่ายเป็นคลิปๆเลย
ครับ สุดยอดครับผม
ขอแก้วหน่อย
ฮะ
ตรงกลาง
มือตาแก้วนี้ อร่อยจริงๆนะครับพี่น้อง ใครที่หิวมากินได้เลยที่
ร้านอะไรลูก
แฮกเตอร์หมูกระทะ
ที่ไหนครับจังหวัดอะไร
ใหญ่ จังหวัดอุบลราชธานี
อำเภออะไรครับ
เมือง ใครที่อยู่จัง เดี๋ยวเราจะส่ง location มาให้ ใต้คลิป อาจจะไม่เสียงรบกวนนะครับน้องๆ หนู
แซ่บพี่น้อง ครับ อาลูก กินผักเยอะๆ
ยังไม่สุก
ได้หมดถ้าสดชื่น
ครับ อืม ผ้าเช็ดหน้าครับ
กลับด้านก่อน
ผู้นี้กินผักเก่งครับผม แต่น้อยมาเลยครับ ครับ
คุณ
ฮะ ว่า ดึง เปิด
มันหนักเพราะอันนี้แหละ
นะพี่น้อง
อันนี้คือหนวดหมึกอะไรนะ
หมึกกรอบ
หมึกกรอบครับ
หนวดหมึกหมึกกรอบแอ่ หนวดหมึกหมึกกรอบแอ่ถูกแล้ว
อ่ะหนูอ่ะ
ไม่เอาเลย
จะคีบเองเหรอ
อืม
บุญอย่าพึ่งให้มันสุกก่อนลูก เป่าเป่าให้มันเย็นก่อน ให้มันเย็นก่อน
ทำไม
มันจะติดคอ ให้มันเย็นก่อน
ก็นี่ไงตอนเย็น
อืม เออ โอ้ยลูกผู้ใดครับคือเป็นตารักแท้ครับบู๊ยเบิ่งครับผม มากินหมูกระทะครับมาแม่ลูกมากินด้วยกันเร็วๆพรีเซนเตอร์ครับพู้นน่ะครับ
ฮัลโหลนะลูก
อุ้ยจะมาจ้ำม่ำแท้ครับ
โอนต้น
ได้พรีเซนเตอร์แล้วครับ เบิ่งครับ อันนี้จ้ำม่ำใหญ่ครับกำลังสิกินครับเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เอา นะครับ แซ่บบ่ลูก อร่อยไหม
ปิ้งปอง
อืมสุดยอดแจ๋ว เอาเข้าทีเดียวเลย เอาเข้าทีเดียวเร็วๆ อืม อุ๊ย อร่อยมากเลยลูกชายกินหมูกระทะ
อ้าวเป็นตากล้องทำไมต้องพูดด้วยอ่ะ
ไม่ต้องพูดวันนี้ไม่ต้องบรรยายเลย
เออคนถ่ายไม่กิน <laughs> ไม่ได้กิน ถ้าแต่ถ่าย
ต้องยั่วคนถ่ายด้วย
เอาอีกคำ เป็นไงครับ
อืม อืม
อืมยกมือด้วยแจ๋ว
อืม
<chuckles>
อืม
อืม
ไม่นอน
เบิด หมดเกลี้ยง
เลยจ้า
จานหมด เหลืออ้าวไปกินต่อ